พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่ง รุ่นที่ เจ็ดทับหกแปด วันนี้ที่ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคหนึ่งค่ายพระรามหก อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี พลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่หนึ่ง ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคหนึ่ง เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่ง รุ่นที่เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สำหรับใช้ในการฝึกอบรมมีเนื้อหาวิชาอบรม ห้า หมวดวิชา และมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิให้ความรู้ในหัวข้อต่างๆ อาทิ เรื่องโครงการจิตอาสาพระราชทาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้เข้ารับการฝึกอบรมจาก ยี่สิบห้า จังหวัดภาคกลาง และกรุงเทพมหานครรวม สองร้อย คน ผู้ผ่านการอบรมจะเป็นบุคลากรแกนนำ พร้อมเป็นต้นแบบ มีบทบาทสำคัญในการสร้างเครือข่ายประชาชนจิตอาสา และเป็นแกนหลักในการสร้างจิตสำนึกที่ดี ในการทำประโยชน์ให้กับสังคมส่วนรวม รวมถึงถ่ายทอดองค์ความรู้ในศาสตร์ต่างๆ ตลอดจนพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์สู่สังคมและชุมชนต่อไป